ครับสวัสดีครับพี่ๆและเพื่อนๆทาง YouTube ก็จะเอาเรื่องเก่าก็มาเล่าใหม่นะครับ เพราะว่าเหรียญน่าจะ หายากนะครับ เหรียญชิ้นที่สอง ก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็ เอาเหรียญเก่ามาเล่ากันใหม่ อันนี้เป็นเหรียญอาปาก้านะครับ ก็พยายามจะ ถ่ายดู วิธีการแกะเหรียญของท่านนะครับ ขนาดอย่างนี้นะครับ มีคนยังบอกว่า เหรียญยังคมไม่พอเลยนะครับ ก็ ให้ดูรวมๆก่อนนะครับ ดูเส้นใต้มือนะครับ ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ ที่ อ่ามันเป็นส่วนเกินจาก จากที่เขาบอกนะครับแต่จะเห็นหรือเปล่า นี่เห็นขอบเหรียญไหมครับ ขอบเหรียญด้านในจะมีเม็ดเนื้อเกินนะครับเดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ วแหวน ยักษ์นะครับ พื้นเหรียญนะครับ นี่เขาบอกมีการแก้ไขเห็นไหมครับเป็นรอยขูด ก็มีนะครับ ดูใบหน้าดูตาของหลวงพ่อนะครับ มืออาจจะสั่นไปบ้างนะครับเพราะว่า ใช้มือประคองอันนึงแล้วก็ใช้มือหยิบกล้องอันนึงนะครับ ดูใบหน้านะครับ ดูหูเหรียญนะครับ นะ นี่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมก็อยากจะรู้นะครับว่า เหรียญที่เขาบอกเก๊นะครับมันคมอย่างนี้หรือไม่ผมก็อยากรู้นะครับ นี่นะครับแม้กระทั่ง เดี๋ยวนะ ขอบเหรียญนะครับ ตัวที่เขาบอกเป็นภูเขานะครับก็คือตัว ตรงบนไม้หันอากาศเห็นไหมครับ ดูขอบ ดูริ้วจีวรนะครับ ดูสันสังคติ นี่นะครับ ก็จะให้ดูขอบเหรียญนะครับ อ่า ขอบเหรียญนี้เห็นไหมครับ ตรงหลังหัวแม่นอากาศนะครับ ที่เขาเรียกภูเขานะครับ มันจะเป็นรอยตัดหน่อยๆนะครับ นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ เหรียญของผมไม่ใช่ตัวตัดสิบอ่า ยี่สิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกาอย่างที่เขาว่านะครับ ตัวตัดผมเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตัด นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ดูหูเหรียญนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเก๊มันจะทำได้ขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ลายอักขระตัวใหญ่นะครับ หนา ไอเหนือเส้นที่เขาบอกนะครับ เหนือเส้นที่เขาบอก เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู อย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรเขี่ยดี เดี๋ยวนะ อย่างเช่นนี่นะครับ ที่เขาบอกให้ดูเป็นบรรทัดฐานว่าต้องมีนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ให้ดูธรรมชาตินะครับ นี่ดูนะครับ เส้น ดูหัวอักขระดูหัวตัวอักษรก็แล้วกันนะครับความคม ความผิวนะครับของเหรียญ นะครับ ดูหูเหรียญนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ให้ดู พอสังเขปกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณากันนะครับว่า ถ้าดีนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ เป็นวิทยาทานนะครับถ้ามันไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับแต่สำหรับผมที่เป็นเจ้าของนะครับ ผม แท้ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวผมนะครับคนอื่นผมไม่รู้นี่ นะครับเหรียญหนา เหรียญยกขอบนะครับ เหรียญไม่บางนะครับ นะครับ ก็วัดจาก ไม้ จิ้มฟันนะครับ เนี่ยนะครับความเป็นจริงของเหรียญ นะครับ ก็ วันนี้นะครับนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับถูกใจใช่เลยก็ กดไลค์กดแชร์ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ คลิปต่อๆไป นี่ เราจะมาดูตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันชัดๆกันไป นะครับ นี่นะครับ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อครับ นี่นะครับ ก็ขออภัยที่บางครั้งแสงนะครับ จากเลนส์ นี่นะครับดูมือ ดูเส้นเลือดนะครับดูนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็วิจารณ์ได้นะครับ ช่วยกันวิจารณ์ครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะครับเพราะว่าของที่มัน จะเอามาลงครับมันหายากนะ พระแท้มันหายากขึ้นนะครับของหลวงพ่อ ก็เจออะไรก็จะเอามาลงให้ชมนะครับ แล้วก็จะทำคลิปเก่าๆนะครับขึ้นมา ให้ชมใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ